ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารดาวเทียมบรอดแบนด์โคจรต่ำ ปัญญาประดิษฐ์ คลาวด์คอมพิวติ้ง และข้อมูลขนาดใหญ่ อุตสาหกรรมสารสนเทศการบินและอวกาศของจีนก็เจริญรุ่งเรืองขึ้น และได้เปลี่ยนชีวิตประจำวันของผู้คนที่ผ่านแอปพลิเคชันใหม่ๆในสาขาต่างๆ ในมณฑลไหหลำ การดำเนินงานครั้งแรกของโครงการทะเลลึกหมายเลข 1 ของโครงการแรงดันสูงน้ำลึกแห่งแรกของจีนได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ทดสอบได้ว่า ปริมาณการผลิตก๊าซธรรมชาติเกิน 1 ล้านลูกบาศก์เมตร กำลังการผลิตมากเกินความคาดหวังเป็นอย่างมาก ในทะเลทรายทากลามากันของเขตซินเจียง ความลึกของบ่อน้ำมันหมายเลข 1 ใต้ดินที่ลึกกว่า 8,000 เมตร ความลึกของการขุดเจาะตามเป้าหมายคือ 11,100 เมตร เป็นบ่อน้ำมันสำรวจทางวิทยาศาสตร์หมื่นเมตรบ่อแรกของจีนด้วย โดยตลอดหลายปีที่ผ่านมา จีนได้ใช้ความพยายามและนวัตกรรม ประสบผลคืบหน้าสำคัญ ในการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีด้านการสำรวจอวกาศ มหาสมุทร และที่ดิน